ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพลอิมนะครับ ก็กิจกรรมวันนี้นะครับผม ที่สวนมะม่วงของเรานะครับ ก็คือจะมาขูดโคนต้นนะครับ แล้วก็จะมา ใส่ปุ๋ยนะครับรดน้ำนะครับผม เนี่ยฮะลักษณะการขูดโคนต้นนะฮะแล้วก็จะมีระยะห่างจากต้นมาโดยประมาณนะครับผมก็คือ ห้าสิบ เซนนะครับ ครับต่อมาเราก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับ สูตรปุ๋ยที่เราใช้นะครับระยะนี้นะครับ ก่อนที่จะราดสารก็คือ สิบห้า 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 แล้วก็ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ครับต่อมาเราก็จะมารดน้ำนะครับผม ลักษณะในการรดน้ำนะครับผมแล้วก็จะรดให้ชุ่มๆนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยละลายนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ระยะในการรดนะครับ ก็อาทิตย์ละครั้งนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยพ่อน้องอิมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และก็สั่นกระดิ่งให้พ่อน้องอิมกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ